นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากองค์การบริหารส่วนตำบลแช่ช้าง ว่าในพื้นที่บ้านม่วงชุม หมู่ 2 ถนนในพื้นที่มีการชำรุดสึกหรอ และเป็นทางที่มีประชาชนใช้สัญจรอยู่ตลอด จึงอาจทำให้การใช้รถใช้ถนนเกิดความไม่สะดวกแก่ประชาชน นายพิชัยเลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงอนุมัติเครื่องจักร พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าปรับปรุงถนนในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อเป็นการบริการประชาชน และซ่อมแซมถนนที่สึกหรอให้เกิดประโยชน์ และความสะดวกแก่ประชาชนที่ต้องใช้รถใช้ถนน ตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
สวัสดีครับ ผมนายมณิษฐ์แก้วแสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ๊าง ก็ขอขอบคุณทางท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศร ซึ่งได้สนับสนุนงบประมาณ เกี่ยวกับการทำถนนโอเวอร์เลย์โดยการประสานงานของสจ.ปูนณกิตตาพ่วงตรง ซึ่งได้มาดำเนินการที่ตำบลแจ้จ๊างครับทำให้ประชาชนได้สัญจรสะดวกขึ้น ครับผมในนามองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ๊าง และพี่น้องตำบลแจ้จ๊าง ท่านก็ขอขอบคุณท่าน นายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรพร้อมกับทางสจ.ปูนณกิตาพ่วงตรงเป็นอย่างสูงขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โครงการนี้เป็นโครงการปรับผิวการจราจรแบบ overlay asphalt concrete นะคะ ที่บ้านม่วงชุมหมู่ 2 ตำบลแช่ช้างอำเภอสันกำแพง เชื่อมต่อไปยังบ้านป่างแงะหมู่ 4 ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพงนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เล็งเห็นถึงความต้องการและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และได้จัดสรรงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการซ่อมแซมผิวถนนให้ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันสจ.ปูนนะคะ นางสาวณกิตาพ่วงตรงนะคะ ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ที่บ้านม่วงชุมหมู่ 2 ตำบลแช่ช้างอำเภอสันกำแพงนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้จัดสรรงบประมาณลงมาซ่อมแซมผิวถนนให้ในครั้งนี้ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ